อ่า ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนายบัญชานะครับ อ่า จึ๊บ อ่า ครับ วันนี้ผมจะมาลง mission กิจกรรมนะครับ ซึ่งเป็น mission ผีนะครับ ซึ่งระดับก็ยากนะครับ ซึ่ง mission นี้สามารถดูจากในคลิปอื่นก็ได้นะครับ วิธีผ่านนะครับ อ่า ผมจะมาผ่านนะครับ อ่า อ่า มันถือว่ายากมากๆเลยนะครับ ภารกิจ mission นี้นะครับ ถ้าแหลก ถ้าเกิด ถ้าเกิดอะไร อ่า นี่นะครับ เริ่มมาก็วิ่งเลยครับ ว้า นี่นะครับ ระวังนะครับ ให้บินสูงๆนะครับ ชึบ นี่นะครับ อันนี้ก็ ฮึบ นี่นะครับ ให้กระโดดอย่างนี้นะครับ อ่า ฮึบ ผมจะใส่ ผมจะลืมหมดเลยนะครับ ฮึบ เพราะว่ามันยากมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็บินอย่างนี้ แล้วก็รีบถอยมานะครับ ปิ้ว อย่างนี้นะครับ ฮึบ อาจจะไม่ผ่านก็มีนะครับ ฮึบ เฮ้ย ตรงนี้ก็ระวังนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันจะชนทีเดียวนะครับ ตรงนี้ผมว่าถ้าไม่ ถ้าไม่รีบก็ รอ นี้นะครับ ซึ่งถือว่าตกทีเดียวตายแน่นอนนะครับ อ่า ตรงนี้ให้รองี้ รอบูสต์เต็มก่อนนะครับ แล้วก็วิ่งนะครับ มันจะมีอะไรโผล่มาด้านหลัง แล้วก็ แล้วก็มันจะมีอะไรโผล่มาปึ๊บนี่นะครับ ซึ่งถ้าใคร <laughs> ถ้าใครดีใจอยู่อาจจะโดนตึม นะครับ อืม อืม ฮึบ ต้องใจเย็นๆนะครับ ฮึบ ฮึบ โอ้ย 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 อะไรมา เหมือนมีอะไรมา มารบกวนนะครับ อึบ อ่า อึบ อึบ เอ้ย โอ้ย อึบ อ่า ตรงนี้ผมว่าตรงนี้แล้วก็รีบบินอย่างนี้นะครับ <laughs> เป็นวิธีง่ายๆสำหรับผมนะครับ อืม ตรงนี้ก็ อย่างนี้นะครับ ให้หยุดตรงนี้นะครับ ก็จะรอดได้นะครับ อึบ อึบ ฮึบ โอ้ย อึบ อ่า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  อึบ โอ้ย โอ้ย โอ้ ตรงนี้ผมจะกระโดดตรงนี้นะครับ ฮึบ ฮึบ ชึบ อ่า รอดนะครับ <laughs> ซึ่งยากนะครับ ซึ่งเห็นในคลิปเขาจะโตตรงกลางนะครับ แต่มันเสี่ยงมากๆเลยนะครับ อ่า ผมแป๊บนึงนะครับ ฮึบก็แค่รอดมานะครับอ่าตรงนี้ระวังด้วยนะครับ ให้บินนี้นะครับ เห็นไหมครับ <coughs> มันดักตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ อย่านะครับ นี่นะครับ ฮึบ เห็นไหมครับ มีดักนะครับ อ่า ระวัง ต้องระวังกันหน่อยนะครับ อืม ซึ่งยากมากๆเลยนะครับ ฮึบ อ่า ฮึบ อ่า ฮึบ อึบ อ่า ฮึบ อ่า ฮึบ อ่า ฮึบ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ในคลิปเขาให้เร็วตรงนี้แล้วก็วิ่งทางนี้ เห็นไหมครับ เห็น เห็นไหมครับ อ่า ตบ ก็วิ่งต่อเลยนะครับ อืม อู้หูอู้หูอู้หูอู้เกือบ โอ้ย โอ้ย เหมือนมีอะไรมารบกวนนะครับ ฮึบ อ่า ให้อยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม วิ่ง รีบวิ่งเลยนะครับ อย่ามัวช้านะครับ ตรงนี้ ต้องรีบวิ่งให้ไวที่สุดนะครับ นี่นะครับ รีบวิ่งเลย เพราะว่าไอ้ผีนั่นโผล่มาปุ๊บ มันจะจอดตึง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  แล้วก็ให้เราเข้าตรงนี้นะครับ ตรงกลางนะครับ ชึบ ฮึบ ฮึบ โอ้ย ฮึบ ฮึบ ตรงนี้ให้ตั้งสมาธินะครับ บิน รีบบินนะครับ ถ้ามัน ถ้าเหยียบปุ๊บให้รีบบินนะครับ นี่ ให้ ให้มาตามจุด จุดที่ครับ มันจะโผล่มาเรื่อยๆนะครับ ตั้งใจหน่อย ต้องมีสมาธินะครับ ฮึบ เอ้ย ฮึบ เอ้ย ต้อง ฮึบ ต้อง ต้องใช้สมาธิหน่อยนะครับ ฮึบ ให้มา ฮึบ ฮึบ ลุ้นมากเลยนะครับ ฮึบ นะครับ ฮึบ ลุ้นมากนะครับ ต้องลุ้นสุดๆเลยนะครับ ฮึบ ชึบ นี่ไง ผ่านแล้ว แล้วก็ระวังผีตรงนี้นะครับ อืม วิ่งไป ให้วิ่งมาทางนี้นะครับ อ่า ซึ่งตรงนี้ให้บินนะครับ ระวังนะครับ มีผีดักอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่า เออ วิ่ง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  อ่า เออ วิ่ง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  ตรงนี้จะไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ไม่มี ไม่มีผีนะครับ อืม แต่ตรงนี้มีนะครับ ระวังหน่อยนะครับ นึก หนึ่ง เฮ้ย ตรงนี้นะครับ บินเลย ชึบ เห็นไหมครับ มีดักนะครับ แล้วเราก็ผ่านแล้วครับ Stage Clear เย่ ฮ่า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  รอสักครู่ อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ รูปภาพออกกด เอฟ เก้า นะครับ อืม Mission Completing นะครับ เย่ นี่กดเซฟไปเลย <laughs> ซึ่งกิจกรรมนี้ของเราฟันก็คือไอ้นี่นะครับ ไม่รู้ไว้ทำอะไรนะครับ ได้ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด นอกจากผมผ่านค่อนข้างช้านะครับ โอ้ยลุ้น เมื่อกี้ลุ้นมากเลยนะครับ ผมว่าจะเอาไปประกวดด้วยจะดีไหม ก็ยัง ก็ยังสงสัยอยู่นะครับ โอ้ย อ่า ก็จบแล้วครับ ซึ่งยากนะครับ ตรงจุดแรกเนี่ย ตรงจุดแรกให้ ตรงจุดแรกให้วิ่งนะครับ แล้วระวังผีตรงนั้นด้วยนะครับ และมีจะมีผีโผล่มาให้รีบหลบนะครับ <laughs> ชิง อ่า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยพบกันใหม่นะครับ ก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย